สวัสดี FC อมาบโบครับสวัสดีคนไทยที่ยังคงใช้จมูกหายใจครับผม เช่นเคยพี่น้องมาอยู่กับสันพายบ้านนอกอะไรอีกแล้วอีกแล้ว วันนี้วันเสาร์นะครับผมที่ 26 โอ้ย ใส่เล็บเป็นเล็บขบน้อง โอ้ยโดนบูทดีบ เจ็บครับ โอ้โหวันนี้วันเสาร์นะครับที่ 26 นะครับ กุมภาพันธ์ 2565 พรุ่งนี้วันอาทิตย์อีกแล้วพี่น้องโอ้โหใครที่เห็นคลิปนี้นะครับ อยากดูคลิปเต็มระบบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมการกดติดตามอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับใครที่ เห็นคลิปนี้นะฮะพรุ่งนี้จัดเต็มระบบคาดว่าที่คิดวางแผนไว้กับพานมุมครับพรุ่งนี้พานมุมจะมาแจมด้วย ไปกลับน่าจะเกินประมาณ200โลพี่น้องเต็มระบบสุดๆแน่นอน มอไซค์คันเดียว200โลไปกลับครับเพราะว่า ผมจะไป ทางที่แบบ คิดว่าน่าจะมีน้ำหวานนั่นแหละ ตรงทางลงไปเนี่ยผมไม่เคยไปสุดขนาดนี้นะครับเคยขี่ไปทำธุระที่ อำเภอได้มองแล้วโอ้โหมันน่าดูมันน่าตีมันน่าค้นหามากเลย เดี๋ยวเราจะแวะนู่นแวะนี่ มันแน่นอนพี่น้องอย่าลืมกดติดตามและแชร์คลิปเต็มระบบมาแน่นอนวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวผมไป ลุยกับพานมุมครับเพราะฉะนั้น อย่าลืมกดติดตามนะครับผมไป วันนี้เรามาหามิ้มกอไผ่ เมื่อวานได้ตรงนี้รังหนึ่งรังใหญ่นะครับ เดินมาดูรังนี้ตรงนี้ แต่ก่อนเห็นรังหนึ่งแต่ว่ายังไม่ตีเพราะว่า รังเขาเล็กนะครับแล้วก็อยู่สูง บวกกับไม่มีน้ำหวานนะครับเชื่อว่าไม่มีเพราะว่าฝนตก แต่ว่าเมื่อวาน หลังจากเดินตีรังนี้เสร็จแล้วลอง แวะมาดูครับแล้วก็ถือธูปมาหนึ่ง ปรากฏว่ามัน แวบมาเห็นว่าพี่น้องรังอยู่ต่ำกว่าแล้วก็ ใหญ่กว่านะครับแต่น้ำหวานไม่รู้มีไหมเดี๋ยวจะไปดูครับ รังยังใหม่ด้วยพี่น้อง เดี๋ยวนี้จะเอาไปฝาก เอารังไปฝากให้กับอาของแฟนนะครับ โอ้ย ดูว่า มีคนตีหรือยัง แต่บ้านผมคนหามิ้มโคตรเยอะเลยพี่น้อง ว้าว พี่น้องยังไม่มีใครเอาไปเลย โอ้โหพี่น้อง ผมเอาแขนไปทาบโอ้โห เช็ดเค โคตรเจ็บเดี๋ยวจัดการก่อนพี่น้อง ตัดเสร็จเอาไปโยนไว้ที่อื่น ไม่งั้นมันไต่มาหาเราแน่นอนครับ เวลาสักครู่ นี่ครับพี่น้อง อยู่ไม่สูงมากครับแต่อยู่ลึกครับนี่ มองยากพี่น้องหนึ่งรังแต่อีกรังหนึ่งอยู่นู่นอยู่ยอดเลยพี่น้อง อีรังยังอยู่โอ้โหอยู่ยอดเลยอะ เดี๋ยวเอารังนี้ก่อนรังนั้นไม่น่าจะเอาไป <laughs> เอารังนี้ก่อนครับโอเคเดี๋ยวผมทำทางแป๊บนึงพี่น้อง เรามาดูกันว่ารังจะงามขนาดไหนหัวน้ำหวานจะใหญ่ไหมนะครับโอเคสักครู่ เช็ดเคพี่น้อง เอาอีกแล้วประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนเมื่อวานอีกแล้ว ลืมไฟเช็ค โอ้โห มาตั้งครึ่งชั่วโมงเลยพี่น้องเดินคุยกับเพื่อนอีก ประมาณ10 นาที โอ้โห ลืมไฟแช็กพี่น้องมาโอ้โห เซ็งกับตัวเองจริงๆขี้ลืมในขนาดนี้ครับเวลามันรีบแล้วมันลืมนะพี่น้อง โอ้เซ็งเลยพี่น้องต้องกลับไปเอาไฟแช็กมาอีกครับไม่รู้จะได้มาไหม <laughs> เฮ้ยเซ็งจริงๆยัดเข้ พี่น้องครับให้ดูอะไรครับ โอ้โหรอยสดๆใหม่ๆเลยพี่น้อง เมื่อวานยังไม่มีครับไปว่ามาเมื่อคืน โอ้โหดูครับ นี่น้องโคตรใหญ่เลย โอ้ยเมื่อคืนครับ มาเมื่อคืนแน่นอนเลยเนี่ย โอ้สองเท้าผม <laughs> เลิกเลยพี่น้อง นี่ครับ มีเท้ามีรอยเดียว มาตัวเดียวเหรอพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ เมื่อคืนเมื่อวานไม่เห็นนะพี่น้อง น่าจะมาเมื่อคืน โอ้ ตัวใหญ่อันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับที่ผมเห็นนะ เคยเห็นเท้าเขาใหญ่กว่านี้ครับ พี่เคนี่ครับ โอ้ใส่ออกมาหากินครับพี่น้อง มาตอนคืน โอ้ยเสียวสันหลังวาบเลยเจอแบบนี้สดๆเลยครับพี่น้อง รอยเท้ายังไม่ใหม่เลยครับ โธ่ดูครับ มีรอยเดียวพี่น้องมี เท้าไม่ว่ามีแค่นี้เองครับปกติถ้ามาหลายหลายตัวนี้นะ จะมีย่ำเยอะกว่านี้ครับ โอเค ให้ดูครับแถวบ้านผมเยอะครับแบบนี้ฮะ ไปไหนเลยต้องระวังครับไปคนเดียวครับ อ่ะคนครับโอเคตอนนี้กลับมาแล้วนะครับมาถึงก็ ตัด กิ่งเข้าไปนะครับใช้เวลาประมาณ ผมว่าน่าจะได้เกือบชั่วโมงแล้วนะพี่น้อง มันตัดยากนะ มันเป็นกิ่งแบบ ไผ่แบบตายเกือบทั้งต้นอ่ะ ตัดยากมากแล้วก็หนามเนี่ยก็มีแบบทุกข้อมันไม่เหมือนไผ่น้ำแบบนั้นนะกอใหญ่ๆลำใหญ่ๆนี่คือมันแบบไผ่น้ำเล็กๆเดี๋ยวให้ดูครับนี่ครับตัว มันมาแบบเนี้ย ทุกข้อเลยแบบมันหนามากแล้วกิ่งเยอะด้วยครับ มันไม่เหมือนไผ่น้ำแบบทั่วไปครับ โอ้สวนรังมิ้มก็ โอ้ย นี่ครับ นี่ฮะรังใหม่ครับผมมีรังหนึ่งอยู่ข้างบนรังหนึ่งถ้าจะเอาได้ครับแต่ว่าถ้าใช้เวลาประมาณทั้งวันนะพี่น้อง กว่าจะตัดขึ้นไปถึงครับ ทั้งวันจริงเพราะว่ามันต้องสื่อว่าจะคุ้มไหมไม่คุ้มหรอกครับ แค่นี้ยังไม่คุ้มเลยพี่น้อง หัวน้ำมันนิดเดียวเองครับไม่ใหญ่นะครับ แต่รังสวยอยู่ หัวน้ำหวานไม่ใหญ่แต่ถึงไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ ตัดมาขนาดนี้แล้วตัดใจตัดต่อครับ เกือบชั่วโมงนึงแล้วพี่น้อง โอ้ดูธูปผมครับเนี่ย ลงตั้งแต่ธูปเนี่ยเหลือแค่เนี้ยพี่น้อง ดูธูปเหลือแค่เนี้ย โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าผม อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดูครับว่าเป็นแบบไหนครับ ไป อ่ะโอเคพี่น้องได้มาแล้วครับ นี่ฮะ โอ้น้ำหวานหยดด้วยพี่น้อง น้ำหวานไม่ใหญ่เท่าไหร่นะไม่ใหญ่เนื่องจากว่าหัวไม่ใหญ่นะครับแต่ว่ารังก็โอเคสวยนะครับ นี่ครับ ใช้ได้พี่น้อง ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งในการตัดนะครับแต่ว่าถ้ารวมเวลาไปเสร็จแล้วก็ประมาณ2 ชั่วโมง ไปกลับเอากรรไกรอีกกรรไกรก็ลืมด้วยนะพี่น้องขี่กลับมาเอากรรไกรอีกทำกรรไกรหล่น แล้วก็กลับไปเอาไฟแช็กอีก ขี่ไปขี่มา บวกค่าเวลาเดินหาอันนี้อีกเดินทางอีก ประมาณ2 ชั่วโมงพี่น้องได้มารังเดียว คลิปอาจจะสั้นนะครับแต่ว่าระยะเวลากว่าจะได้มา โคตรนานพี่น้อง โอเคครับ ไป หาต่อพี่น้องหาอีกนิดนึงมีหมดเวลาแล้วเดี๋ยวลองเดินหาอีกนิดนึงถ้าเกิดเจอรังง่ายเดี๋ยวตีครับ ถ้าไม่เจอก็ประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวค่อยสรุปคลิปอีกทีไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาถึงรังที่2ครับ อยู่กับกอไผ่เนี่ยต่ำๆ แต่ค่อนข้างจะหนาอยู่ แต่คิดเอาง่ายกว่ารังแรกนะครับพี่น้อง โอ้ยเดินหาทั่วเลย กอไผ่แบบนี้ก็ไม่มี ยาวไปนู่นมีกอไผ่ 4-5 กอครับ มองไม่เห็นครับพี่น้องเข้ายาก ไม้ไผ่กิ่งไผ่มันหนาครับมองไม่เห็น ถ้าอยู่แบบนี้มองง่ายอยู่ครับ โอเครังใหญ่อยู่พี่น้องหัวน้ำน่าจะโอเคอยู่นะครับ นูนขึ้นมาเบ้อเลยพี่น้อง เดี๋ยวขอแต่งกิ่งแป๊บนึง เรามาลุ้นกันครับว่าจะเป็นแบบไหน โอ้โหเอาเรื่องพี่น้อง ดุมากเลยรังนี้ โดนไปอีกแล้วหนึ่งแม่ครับ ตรงนิ้วก้อยครับ โอ้โหแล้วหัวน้ำหวานนูนขึ้นเป็นเอเลี่ยนเลย โอ้น้ำหวานเต็มเลยนะพี่น้องเต็มรังครับ เต็มหัวเลยจะมีกิ่งไผ่เนี่ยกิ่งเนี้ยฮะ นี่ขึ้นมาก็เข้าไปตัดโอ้ ยากมากเลยพี่น้องเอ้ย ยากมากเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ดูอันนี้เข้า เบียดหัวน้ำหวาน ล้มขนาดนี้ดูครับหมดไปครึ่ง หนึ่งแล้ว ยังไม่พอเลยพี่น้อง ดุมากเลย โอเคเดี๋ยวไงผมขอตัดแป๊บนึงครับ โอ้โหใหญ่กว่าที่คิดพี่น้องดูครับ ก้อนหัวน้ำหวานนี่ถ้าไม่ติดกิ่งไม้นะผมว่าน่าจะพลาดมาถึงคอนตรงมือผมเลยเนี่ยใหญ่ถึงขนาดนั้นครับ มดแดงขึ้นตกใจ นึกว่ามิ้มต่อยโอเคครับโดนไปตัวเดียวครับพี่น้องตี2รังวันนี้โดนไป1ตัวเมื่อวานไม่โดนครับ รังใหญ่รังใหญ่เดี๋ยวขอสลัดแป๊บนึง โอเคเนี่ยครับ รังเขาสุดยอดเลย โอ้โหสุดยอด เจ๋งมากเลยพี่น้องโอเค ไป กลับบ้านครับผม เดี๋ยวของไงก็ วันนี้ก็คงต้องจบ โอเคพี่น้องไงต้องจบคลิปแค่นี้ครับสำหรับคลิปหาผึ้งหามิมวันนี้นะครับ อาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่พี่น้องโอ้เจ็บ นะครับผมมีอุปสรรคนิดหน่อยลืมนู่นลืมนี่ไม่เสียเวลาไม่งั้นได้หาได้อีกรังสองรังครับ วันนี้ก็เกินเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง ขออนุญาตกลับบ้านก่อนเจอกันคลิปหน้าครับพรุ่งนี้ผมเต็มระบบนะพี่น้องอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับจะได้ดูคลิปเต็มระบบของผมนะครับกับพรานมุมนะครับ ไปกลับประมาณ200โลผมที่วางแผนกันไว้นะครับ ดูว่าจะได้มิ้มกี่รังนะครับผมแล้วน้ำหวานแถวนั้นจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับไปแบบเปิดพื้นที่ใหม่เลยไปแบบมั่วๆเลยนะครับ ไปดูว่าแต่ระบบพรุ่งนี้จะสนุกสนานแค่ไหนครับไปวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ